ดวงของนายกหญิงถึงจุดวิกฤตแล้วครับท่านผู้ชม ท่านยมได้เปิดเผยว่าชะตาของนายกหญิงอยู่ในช่วงที่ดวงดาวไม่เป็นใจ ดวงของนายกหญิงตอนนี้กำลังเผชิญกับเคราะห์กรรมหลายอย่าง ดวงการเมืองอาจจะตกลงมาอย่างน่าตกใจ ถ้าไม่รีบแก้ไขเร็ววัน มีสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหลายด้าน ความสัมพันธ์ทางการเมืองและภาวะทางเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความวุ่นวายในระดับรัฐบาลการต่อต้านจากประชาชน เพราะหากทำพลาดเพียงเล็กน้อย อาจทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่คาดคิดได้ สิ่งที่ท่านยมได้เน้นย้ำกับนายกหญิงคือการช่วยเหลือคนยากจน การทำทานและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมถือเป็นวิธีที่สามารถใช้ดึงดวงกลับมา ท่านยมแนะนำให้เธอเร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านผู้ยากไร้ให้มากขึ้น ทั้งในเรื่องของการแจกจ่ายสิ่งของจำเป็นเช่นอาหารน้ำสะอาดเสื้อผ้า รวมถึงการเร่งจัดนโยบายเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนในชนบท ถ้านายกหญิงทำทานช่วยเหลือผู้ที่ลำบาก และหันกลับมามองประชาชนที่ยากจนบ้าง นายกจะสามารถปรับเปลี่ยนดวงชะตาให้กลับมาดีได้อีกครั้ง ดวงของนายกจะถูกยกระดับด้วยการทำความดีผลจากการทำทาน และความดีที่เธอทำจะส่งผลให้เธอได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมากขึ้น ความกังวลจากพรรคการเมืองจะลดลง และสถานการณ์การเมืองจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพื่อเป็นการตอบสนองต่อคำเตือนนายกหญิง ต้องเริ่มจัดประชุมกับคณะรัฐมนตรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างด่วน เพื่อจัดทำแผนการช่วยเหลือผู้ยากจน และเร่งลงพื้นที่ให้เร็วที่สุด ท่านยมยังได้เตือนนายกหญิงอีกว่า สถานการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือเข้าขั้นวิกฤตแล้ว บางหมู่บ้านในจังหวัดต่างๆถูกน้ำท่วมสูง ประชาชนต้องอพยพหนีน้ำอย่างทุลักทุเล หลายครอบครัวไม่มีที่ไปและบางคนต้องปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านเพื่อหนีน้ำ บางจุดไม่มีไฟฟ้าและการสื่อสารก็ตัดขาดอาหารน้ำดื่มและสิ่งของจำเป็นเริ่มขาดแคลน ท่านยมเล่าต่อว่าท่านยมได้เห็นวิญญาณจำนวนมากจากภาคเหนือที่ยังไม่ถึงเวลาต้องจากไป แต่ว่ากลับต้องพบกับจุดจบเพราะขาดการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที หากสถานการณ์นี้ยังคงดำเนินไปเช่นนี้ความสูญเสียจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ท่านยมเตือนว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เพียงแต่ในด้านชีวิตประชาชนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเศรษฐกิจท้องถิ่นการเกษตรที่ถูกทำลายและทรัพย์สินที่สูญหายอย่างไม่สามารถประเมินค่าได้ หากไม่เร่งแก้ไขสถานการณ์นี้อาจทวีความรุนแรง ลงจนเกิดผลกระทบต่อการเมืองของรัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านยมแนะนำว่าสิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้คือต้องส่งอาหารน้ำดื่ม และยารักษาโรคไปยังผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน ต้องมีความช่วยเหลือที่เข้าถึงทุกวันบางคนที่ติดอยู่บนหลังคาไม่มีอาหารกินมาเป็นเวลาหลายวันแล้ว พวกเขาอาจจะเสียชีวิตถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือทันเวลา การจัดส่งสิ่งของจำเป็นควรใช้ทั้งทางบกและทางอากาศ โดยการจัดตั้งทีมกู้ภัย ให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ประสบภัยที่น้ำท่วมสูง รวมถึงการใช้โดรนและเรือเพื่อส่งอาหารและน้ำให้ถึงมือผู้ประสบภัยทุกวันโดยไม่ขาดช่วง หากสามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้เร็วเท่าไรโอกาสที่ชีวิตจะรอดพ้นจากภัยพิบัติก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น สถานการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ล่าสุดท่านยมยังมองเห็นกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าภาคเหนือยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้น้ำในแม่น้ำต่างๆล้นเอ่อเกินความจุจนไหลเข้าท่วมบ้านเรือน และพื้นที่ทำการเกษตรในหลายจังหวัดชาวบ้าน ในพื้นที่น้ำท่วมต้องอาศัยการขนส่งทางอากาศในการรับเสบียงอาหาร แต่ด้วยสภาพอากาศที่แปรปรวนและการขนส่งที่ลำบากการช่วยเหลือยังคงล่าช้าไปในหลายจุด รัฐบาลต้องดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ โดยการจัดส่งอาหารน้ำสะอาด และเวชภัณฑ์ไปยังจุดอพยพที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง การช่วยเหลือจะต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และครอบคลุมทุกครอบครัวที่ประสบภัยในเวลานี้ ท่านยมบอกความอดทนของประชาชนเริ่มจะหมดลงแล้ว นายกหญิงต้องเร่งจัดการทั้งเรื่องการส่งเสบียงและการฟื้นฟู หลังน้ำลดลงไม่เช่นนั้นความวุ่นวายอาจจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้ คำเตือนของท่านยมในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการชี้แนะถึงวิกฤตน้ำท่วมเท่านั้น แต่ยังเห็นถึงความสำคัญของการดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในยามที่เกิดภัยพิบัติ แม้ว่ารัฐบาลจะมีแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัย แต่การจัดการที่ล่าช้าอาจทำให้ความเดือดร้อนของประชาชนเพิ่มขึ้น ท่านยมย้ำว่าการส่งเสบียงอาหารและการช่วยเหลือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่ในระยะนี้แต่ยังต้องเตรียมแผนฟื้นฟูในระยะยาว เพื่อให้ผู้ประสบภัยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอย่างรวดเร็ว ท่านยมเตือนว่าดวงชะตาของพิธาในเวลานี้พุ่งสูงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท่านยังบอกอีกว่าพิธาหากไม่รีบกอบโกยโอกาสในเวลานี้ อนาคตทางการเมืองอาจไม่เอ เป็นไปตามที่เขาคาดหวังอาจมีอุปสรรคใหม่ๆที่เกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดอาจจะทำให้เส้นทางของเขาสะดุด นอกจากนี้การสนับสนุนจากประชาชนที่ยังคงหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องในเวลานี้ก็เป็นโอกาสที่สำคัญที่สุด ซึ่งหากไม่รีบใช้ประโยชน์จากกระแสนี้ในการสร้างความเชื่อมั่นเพิ่มเติม พลังทางการเมืองของเขาอาจจะเริ่มลดลงไป ท่านยมยังได้เตือนถึงการจัดการความสัมพันธ์กับผู้สนับสนุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะกับผู้มีอิทธิพลทางการเมืองที่มีบทบาทสำคัญในการชี้นำทิศทางของการพัฒนาประเทศ การสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและการรักษาฐานสนับสนุนเป็นสิ่งที่จำเป็น การที่พิธาสามารถได้รับความเชื่อถือจากผู้มีอำนาจอื่นๆ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เขาสามารถเดินหน้าผลักดันนโยบายต่างๆของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านยมราชนำให้พิธาวางแผนระยะยาวในการพัฒนาประเทศ โดยเน้นไปที่การพัฒนาที่เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม และสร้างระบบเศรษฐกิจที่มั่นคง ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างอนาคตที่ดีสำหรับประเทศชาติ แต่ทุกสิ่งมาพร้อมกับความรับผิดชอบการมีโอกาสที่ดวงชะตาส่งเสริมไม่ได้หมายความว่า เขาจะประสบความสำเร็จใน ทุกสิ่งโดยง่ายหากเขาไม่สามารถจัดการกับความรับผิดชอบ ที่มาพร้อมกับโอกาสเหล่านี้ได้ก็อาจเกิดความเสียหายได้เช่นกัน ในช่วงเวลาที่ดวงชะตากำลังดีพิธาจำเป็นต้องระมัดระวังและคิดอย่างรอบคอบในการตัดสินใจแต่ละครั้ง เพราะการก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวก็อาจจะทำให้โอกาสดีๆหายไปอย่างน่าเสียดาย ท่านยมย้ำว่าการตัดสินใจที่รอบคอบการวางแผนล่วงหน้า และการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพิธาไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนและมั่นคง ในขณะที่ดวงของพิธากำลังพุ่งสูงประชาชนหลายคนก็กำลังจับตามองว่าเขาจะก้าวเดินไปในทิศทางใดต่อไป การที่เขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และใช้โอกาสที่ดวงชะตานำพาได้หรือไม่นั้น จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของเขา ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ดวงชะตาเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับการกระทำและความสามารถในการบริหารจัดการของพิธาด้วยหากเขาสามารถทำงานอย่างมีวิสัยทัศน์คิดรอบคอบ และรักษาฐานสนับสนุนได้อย่างมั่นคงแน่นอนว่าอนาคตของเขาย่อมสว่างไสว แต่หากเขาละเลยคำเตือนของท่านยมราช และไม่สามารถใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อนาคตทางการเมืองของเขาอาจไม่สดใสเหมือนในปัจจุบัน